เวลาบ่ายสามโมง ตอนนี้กี่โมงประเทศไทยแล้ว ใกล้แล้วอะ ใกล้จะบ่ายสามแล้วอะ ตอนนี้วันขอหลังจากที่เราไลฟ์สดคลิปนี้จบนะคะ วันจะขอไปรีบไปตัดต่อให้เร็วที่สุด ทุกคนเห็นวิธีการแล้วนะคะ นี่คือการสร้างฉากครอบคลิป ซึ่งเราสามารถสร้างมันได้ง่ายๆ ส่วนใครก็ตามที่อยากสร้างฉากครอบคลิปให้มันเป็นวิดีโอ เราก็สามารถใส่ภาพเคลื่อนไหวของเราได้ในวิดีโอค่ะ ทุกคนอยากดูไหม ยกตัวอย่างเช่นช่องป้าสุ เดี๋ยววัน เดี๋ยววันขอทำให้ดูนะคะ ช่องป้าสุชีวิตติดทะเล เราไปดูกันนะคะ ถ้าเราอยากสร้างฉากให้มันครอบเป็น เป็นแบบวิดีโอ เราทำยังไง วันใช้โปรแกรมบ่ายสองหรือบ่าย ตอนนี้บ่ายสองแล้วเหรอ บ่ายสาม เดี๋ยวเราเจอกัน <laughs> โอ๊ย เวลาผ่านไปเร็วมากน่ะ เวลาผ่านไปเร็วมาก เราจะสร้างวิดีโอนะคะ เราไปที่โปรแกรม PicsArt ค่ะ เราไปดูวิดีโอที่เขาแจกมีไหมอ่ะ เอ่อ เราต้องมีต้นฉบับเป็นทะเลก่อน เอ่อ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยววันขอ ขอไปแบบนี้เลย ไม่เอาคลิปป้าสุก็ได้ เอาคลิปตัวเองก็ได้นะคะ เราเลือกมาที่โปรแกรม PicsArt นะคะ เราจะสร้างฉากครอบให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหว มันก็ทำแบบนี้ค่ะ เรากดมาที่คำว่าวิดีโอนะคะ ดูวิดีโอทั้งหมด ดูสต็อกคลิปของเราที่เรามีอยู่ สต็อกคลิปที่วันมีเป็นดอกไม้นะคะ วันเอาแบบนี้ขึ้นมาปั๊บ เสร็จแล้วนะคะ วันจะเอาฉากดอกไม้เนี่ยเป็นฉากครอบคลิปที่วันพูดนะคะ แล้วเราจะไปพูดตรงไหน เราจะไป เราจะไปปรากฏอยู่บนคลิปนี้ตรงไหน เราก็กดเลือก อ่า สติกเกอร์นะคะ แล้วก็กดคำว่า Green Screen ดูค่ะ ว่าเขามีฉาก Green Screen อะไรให้เราเลือกบ้างนะคะ เขาจะมีฉาก Green Screen เขียวนี้เป็นสี่เหลี่ยม อ่า เขียวนี้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแนวตั้ง เห็นไหมคะ เขียวนี้เป็นกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็มีเส้นสีดำล้อมรอบด้านล่างด้วยนะคะ เขียวนี้เป็นกรอบสีเขียวที่มันลอยๆโดดๆขึ้นมานะคะ เขียวนี้เป็นกรอบสีเขียวที่อยู่บนแผ่นกระดาษนะคะ เดี๋ยววันจะเลือกให้ดูสักแบบหนึ่งที่วันชอบแล้วกันนะคะ อ่า อันไหนดี หาก่อน หาก่อน อันนี้ในกรณีที่เราไม่สร้างเองนะคะ เราตัดเอาเลยก็ได้ค่ะ เอาอันนี้ก็ได้นะคะ เขียวที่เป็นวงกลมดูบ้าง สร้างวงกลมให้ครอบใน อ่า เราต้องจินตนาการตามนะคะทุกคนว่า ว่าคลิปของเรามันจะปรากฏอยู่ด้านหลังวงกลมอันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราต้องลากสีเขียวให้มันครอบ อ่า ครอบคลิปของเรานะคะ ใช้ปากกาไม่ถนัดขออนุญาตใช้มือ นะคะ บางอย่างก็ใช้มือถนัดกว่านะคะ ครอบ นี่นะคะ ตอนนี้คือลากวงกลมสีเขียวให้ครอบคลิปเราที่เราทำเป็นต้นฉบับทั้งหมด แบบนี้ ส่วนใครมีฉากทะเล ใครมีฉากทุ่งนา ก็ทำแบบนี้ได้นะคะ เสร็จแล้ววันจะใส่ชื่อช่องตัวเองด้วยค่ะ เราก็มาที่จุดเริ่มต้นนะคะ เอ่อ แล้วกดบวกค่ะ แล้วกดข้อความ เปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือ แล้วก็ทำให้มันโค้งเข้ากับวงกลมนะคะ เปลี่ยนสีตัวหนังสือให้เด่นๆนะคะ ต้องไม่เขียวนะคะ ถ้าเขียวแล้วเราจะโดนดึงสีออกไปค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นฉากง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากคำว่ามาดามบ้านนาสวีเดนให้ ให้ครอบ อันนี้คือฉากกรีนสกรีนที่เป็น เอ่อ ภาพเคลื่อนไหวนะคะ เสร็จแล้วกดนำไปใช้ค่ะ กดบันทึกนะคะ วันขออนุญาตทำให้ดูในโปรแกรม KineMaster นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ใช้ KineMaster